Pisit รายงานต่อนะครับ ตอนนี้ที่บนหลังคา ศาลาที่พักนี่นะฮะติด โซลาร์เซลล์6แผง ของแอร์ชุดละ3แผงนะติดบนหลังคานี้ มองไม่ค่อยเห็นเดี๋ยวผมส่องตรงนี้ก่อน โอเค6แผง นี่ก็สายมานี่ ก็ลงมาที่นี่ นะ ไปทางนู้น เข้าไปที่แอร์ในห้องนอน เป็นแอร์โซลาร์เซลล์ Kukuair อุ้ยน้องขอโทษที ตัวนี้นะแอร์ตัวนี้เมื่อกี้จากสายที่ศาลาข้างนอกก็มาเชื่อมต่อข้างห้องแล้วเข้ามาที่แอร์ตัวนี้ ตอนนี้ก็ เปิดแอร์แล้ว น้องอันนี้คืออะไรบ้าง
ครับ
คอยเย็นแอร์คูคูแอร์
คอยเย็นครับ ครับ
เดินสายเข้ามาแล้วนะ
ครับ
แล้วไงบ้าง อันนี้เปิดใช้งานหรือยัง
เปิดครับใช้แบบโซลาร์เซลล์ครับตอนนี้
เป็นโซลาร์เซลล์นะของบริษัทน้องที่ติดตั้งชื่ออะไรนะ
คูแอร์ครับ
คูแอร์แล้วบริษัทที่รับติดตั้งก็เป็นคนคูแอร์เลยเหรอ
มันร้านวัสันแอร์
เอาร้านวสันแอร์นะอยู่ที่ไหน
ครับอยู่นครปฐมครับ
อยู่นครปฐมนะ
หลังวัดไผ่เหลา
น้องแล้วน้องชื่ออะไรช่างที่มาติดตั้งวันนี้
ชื่อก๊อฟครับ
คุณก๊อฟนะโอเคนี่แอร์ตัวนี้เย็นดีแล้วนะฮะน้องก็เปิดแล้ว อีกตัวนึงก็อยู่ ห้องเล็ก3x3แต่ว่า เดี๋ยวรอเขาเปิดทีนะ ก็ติด คอยเย็นตรงนี้แล้วก็คอยร้อนอยู่ท้องนอกหน้าต่างนี่ช่างทำอยู่ นะมาจาก ไฟก็มาจาก ที่ นะสายเส้นนี้ เป็นสายที่ใช้ไฟมาจากแผงโซลาร์เซลล์นะแล้วเดินเข้ามาด้านข้างห้อง ก็มาต่อกับแอร์ตัวนี้นะเบรกเกอร์ตัวนี้ สวัสดีครับตอนนี้ก็เวลา บ่ายโมงครึ่งของวันที่5นะ วันอาทิตย์วันที่5นะติดแอร์คอยร้อนเรียบร้อยแล้วฮะนี่ ตรงนี้ท่อน้ำทิ้งตรงนี้นะครับ ตรงนั้นก็บนนั้นก็เป็นแผงโซลาร์เซลล์ เดี๋ยวไปดูข้างบนกัน แต่ว่าก่อนขึ้นบนมันมีอีกฝั่งแอร์ทางฝั่งซ้ายมือนะฮะแอร์ตัวที่2นี่ก็ท่อน้ำทิ้งตรงนี้นะครับ ครับคราวนี้ไปดูข้างบนกัน ครับขึ้นมาข้างบนแล้ว ตอนนี้ตรงนี้ก็เป็นแผงโซลาร์เซลล์ของแอร์นะครับ มีทั้งหมด2แถวแถวบน3แผงและแถวล่าง3แผงนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างใน ช่างมาทำงานกันอยู่ตรงนี้ อันนี้แก้ไขตู้ไฟ ต่อเครื่องทำน้ำอุ่นแล้วก็สายดิน ตรงนี้ แอร์ตัวที่1แอร์ก็เปิดแล้วเย็นดีนะครับ เป็น Kukuair DC Solar Air นะครับ เครื่องหนึ่งเย็นดีนะเปิดทิ้งไว้อยู่ อันนี้ก็มาห้องที่สอง ก็ Kukuair เหมือนกัน เปิดอยู่ลมเย็นดี ตัวนี้ตั้งไว้ อยู่ใกล้ ตัวเลขมันจะสั่นหน่อย แต่ของจริงจะไม่แฝงไม่สลับนะครับ เอฟเฟกต์ในกล้องนะครับ อันนี้